หวยเกษียณ
ค่ะ
ไล่ฟังแบบนี้ก่อนครับหวยเกษียณแปลว่าอะไรโดยปกติแล้วเนี่ยสมมุติว่าคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราซื้อเสร็จปั๊บถ้าไม่ถูกก็ขยำแล้วก็ทิ้งก็เปล่าไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีแนวความคิดเพิ่มเติมขึ้นมาบอกแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการซื้อเป็นที่เรียบร้อยเป็นหวยแบบใหม่นะครับหวยเกษียณก็คือเมื่อท่านซื้อไปแล้วซื้อเท่าไหร่ไม่รู้ ถึงแม้จะไม่ถูกรางวัลแต่ว่าท่านมีเงินที่ท่านซื้อเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเงินพวกนี้จะถูกสะสมไปเรื่อยๆด้านที่หนึ่งมีความหมายว่าสามารถที่จะได้ลุ้นรางวัลของงวดนั้นๆ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยท่านซื้อมาตลอดจนท่านเกษียณแล้วครับเงินที่ท่านซื้อไปมันไม่หายไปไหนกลายเป็นเงินออมของตัวท่านฟังแล้วดูดีในเรื่องของตัวรายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูกันตรงนี้เลยนะครับ เพราะเมื่อวานนี้นะครับดอกเตอร์เผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าทางกระทรวงการคลังเองครับมีการพิจารณานโยบายนะครับสลากสะสมทรัพย์กลไกอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเพื่อให้มีเงินออมยามเกษียณก็คือเล่นหวยไปด้วยตอนจบกับตอนปลายทางก็ได้เงินก้อนที่ตัวเองลงไปถึงแม้จะไม่ถูกรางวัลก็ตามแต่เรียกกันว่าสลากเกษียณทีนี้พูดคุยอย่างไม่เป็นทางการนะครับบอกว่าหวยเกษียณนี้นะครับเป็นนวัตกรรมเชิงนโยบายที่รวมเอาลักษณะของการชอบเสี่ยงดวงของคนไทยมาเป็นแรงจูงใจผนวกกันนะครับกับกลไกการออมที่สามารถที่จะถอนเงินที่ซื้อสลากทั้งหมดออกมาได้ตอนที่เกษียณอายุไปแล้วหกสิบปีนะครับดอกเตอร์เผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยคลังบอกอย่างนี้ ปัจจุบันไทยมีปัญหานะครับประชากรเข้าสู่วัยเกษียณแต่ไร้เงินเก็บเรารายงานกันมาก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าจำนวนกว่าครึ่งเลยไม่มีเงินเก็บถ้ามีเงินเก็บก็อยู่ประมาณสัก สองแสน บาทซึ่งแน่นอนว่าไม่พอปัญหานี้จะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆด้วยการที่บ้านเราเองนี้นะครับเข้าไปสู่สังคมสูงวัยอย่างรวดเร็วนะครับและไม่สามารถแก้ไขด้วยการอัดเงินงบประมาณลงไปในการให้ความช่วยเหลือเช่นกรณีของเบี้ยคนชราจำนวนสูงๆในที่สุดแล้วระบบเองก็คงจะไม่มีเงินงบประมาณในการที่จะดูแลคนเกษียณทั้งหมดในคราวเดียวกันทีนี้รายละเอียดเบื้องต้นก่อนอันนี้เป็นตุ๊กตาบอกกันว่ายังไม่ final นะครับเปลี่ยนแปลงได้ภายหลังหนึ่งเลยกอชก็จะเป็นเจ้าภาพกองทุนการออมแห่งชาติ ออกสลากขูดเป็นแบบขูดนะครับไม่รู้มีใครทันเปล่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีหวยเขาเรียกว่าสลากคุ้มเกล้ามาปั๊บก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับเหรียญบาทขูดเหรียญสลึงก็ได้ขูดออกมาก็จะเป็นตัวเลขก็จะรู้มันถูกหรือเปล่าสลากขูดนะครับแบบดิจิทัลก็ไม่รู้ดิจิทัลขูดยังไงคงไม่ใช่เอาเหรียญไปขูดหน้าจอใบละห้าสิบบาทขายให้กับสมาชิกกอชนะครับผู้ประกันตนมาตราสี่สิบและแรงงานนอกระบบกลุ่มเป้าหมายก็เพิ่มเติมได้ภายหลังทีนี้ต่อเดือนซื้อได้ไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ สามารถซื้อสลากได้ทุกวันเลยแต่ออกรางวัลนะครับทุกวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกา ผู้ถูกรางวัลจะได้รับเงินทันทีโดยที่เงินค่าซื้อสลากจะถูกเก็บเป็นเงินออมพูดง่ายไม่เหมือนสลากกินแบ่งรัฐบาลสลากกินแบ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเมื่อซื้อเสร็จปั๊บสมมติไม่ถูกคือขยำแล้วไปทิ้งถังขยะไม่ได้เลยเลยแต่ด้วยความที่มันเป็นดิจิทัลครับสมมติท่านซื้อห้าสิบบาทก็จะเก็บเอาไว้ในบัญชีของท่านนี่แหละครับเพราะตอนนี้ระบบการเก็บข้อมูลมันก็เยอะแล้วถึงแม้ว่าจะถูกรางวัลก็ตามแต่ท่านก็จะได้เงินห้าสิบบาทนั่นแหละครับเก็บเอาไว้ในบัญชีการออมของท่านข้อที่สามครับรางวัลของทุกวันศุกร์กำหนดแบบนี้นะครับ สามจุดหนึ่ง รางวัลที่หนึ่งนะครับหนึ่งล้านบาทครับมีห้ารางวัล สามจุดสอง รางวัลที่สองจำนวน หนึ่งพัน บาทอันนี้ หนึ่งหมื่น รางวัลเลยนะครับสี่ครับเงินค่าซื้อสลากทั้งหมดจะเป็นเงินออมของคนที่ซื้อสลากพูดง่ายๆจะเป็นเงินสะสมนะครับผมยกตัวอย่างแบบนี้สมมุติว่าในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับท่านซื้อสองใบใบละหนึ่งร้อยบาท หนึ่งปี ก็จะเป็น ห้าพันสองร้อย บาทด้วยกันสิบปีก็เป็น ห้าหมื่นสองพัน สามสิบปีก็ประมาณสักแสนห้าแบบนี้เป็นต้นเงินก้อนนี้มันก็จะถูกเก็บเอาไว้เมื่อท่านอายุหกสิบก็สามารถที่จะถอนเงินก้อนนี้ออกมาได้นะครับทีนี้เงินออมรายบุคคลนะครับก็จะเป็นการออมกับกอชกองทุนการออมแห่งชาติซึ่งกอชเองจะเป็นผู้บริหารจัดการเงินจำนวนนี้เมื่อผู้ซื้อสลากอายุครบหกสิบปีจะสามารถถอนเงินทั้งหมดที่ซื้อมาเนี่ยนะครับตลอดชีวิตเลยนะครับท่านจะซื้อเดือนละเท่าไหร่ก็ตามแต่เก็บใส่บัญชีเพราะตอนนี้ก็จะซื้อแบบดิจิทัลไปแล้วนโยบายนี้ทางด้านของรัฐมนตรีช่วยเผ่าภูมิบอกว่าจะเข้าไปแก้ไขปัญหาคนไทยแก่แต่จนแก่แต่ว่าไม่มีเงินเก็บเพราะอย่างน้อยที่สุดก็จะมีเงินออมจากการที่ตัวเองน่ะซื้อสลากเกษียณไปแล้วทั้งนี้ถือเป็นภาคสมัครใจนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยการออมภาคสมัครใจของคนไทยในยุคปัจจุบันถือว่าไม่ได้ผลต้องอาศัยการออมที่ผูกกันกับแรงจูงใจทีนี้การซื้อสลากถูกกฎหมายถูกกฎหมายนะฮะเงินก็ไม่หายกลายเป็นเงินออมยามเกษียณถูกรางวัลก็จะได้เงินเลยนะครับไม่ถูกทุกบาททุกสตางค์ก็จะถูกเก็บเป็นเงินออมนะครับถ้าเกิดว่าซื้อมากแน่นอนก็จะสามารถลุ้นได้มากแล้วก็มีเงินออมมากทีนี้ตุ๊กตาเมื่อสักครู่ที่มีสี่ปัจจัยนี้นะครับตอนนี้ถือว่าตั้งเป็นตุ๊กตาเอาไว้ก่อนมีความหมายว่าคงจะต้องไปขัดเกลารายละเอียดเพิ่มเติมและคงต้องใช้เวลาในการที่จะแก้ไขปรับปรุงกฎหมายนี่ก็ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีคงจะไม่ได้เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บทันทีอย่างแน่นอนแต่ว่ารัฐมนตรีช่วยบอกว่าจะพยายามผลักดันเร่งรัดให้เร็วที่สุดด้วยแหละครับ
ซึ่งก็เท่ากับว่าซื้อหวยต้นไม่หายนะคะต้นจะได้เมื่อเราเกษียณแต่ว่าไม่ได้ดอกผลดอกผลที่ว่าก็คือการไปลุ้นว่าจะถูกหรือเปล่านั่นเองนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่ถือว่าสร้างเสียงสะท้อนจากสังคมได้หลายมิติทีเดียวนะคะจริงๆเรื่องนี้น่าสนใจค่ะพี่วิทย์เพราะว่า
อืม ครับ
ที ดี อาร์ ไอ เขาเคยทำผลสำรวจเอาไว้ก่อนหน้านี้ปี
อืมอืม
สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วการซื้อหวยเนี่ยไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมแต่ว่ามันเป็นเกมหนึ่งที่คนฐานะที่อาจจะไม่ค่อยดีนักเนี่ยเขามองว่าเขามีโอกาสพอๆกับคนที่ฐานะดีที่จะยกระดับเขาขึ้นมาได้เขาก็เลยมองว่าเขาอยากจะเสี่ยงแล้วก็เขาซื้อหวยมากกว่าใช่ไหมคะแต่ที่สำคัญก็คือควรจะซื้อในปริมาณที่จำกัดคือไม่มากจนเกินไปเมื่อเทียบกับตัวรายได้ของตัวเองซึ่งตอนนี้ที่เขามีการกำหนดไว้คือไม่เกินเดือนละ
อ่าฮะ อืมอืม เป็นความหวัง อ่าฮะ
สามพันบาทอ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นการกำหนดได้ด้วยเหมือนกันและจริงๆ
สามพันบาท
ที ดี อาร์ ไอ ในปีนั้นนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็แนะนำไว้ในช่วงท้ายของตัวงานวิจัยด้วยเหมือนกันว่าควรจะเอาเรื่องหวยเนี่ยมาผูกโยงกับการสร้างแรงจูงใจให้คนไทยเกษียณ
อือฮึ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่านี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งผลที่เราเห็นมากขึ้นนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดอาจจะต้องรอเวลากันสักหน่อยเพราะว่าอาจจะต้องมีการร่างรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนจะออกมาเป็นรูปธรรม
นะครับน่าสนใจเวลาที่มีตุ๊กตาเราจะได้ช่วยคิดนะครับเช่นกรณีความเป็นไปได้ในการถูกหวยเนี่ยเอาเลขท้ายสองตัวเนี่ยแต่ละงวดจะพิมพ์ออกมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยล้านฉบับนะครับหนึ่งร้อยล้านฉบับนี้โอกาสเป็นเท่าไหร่
อืมอืม อ่า ค่ะ
ผมเชื่อว่าคนไทยก็บทจะไม่เก่งคณิตศาสตร์ก็ไม่เก่งแต่พอบทจะเก่งคณิตศาสตร์เรื่องนี้ก็จะเก่งขึ้นมา
ค่ะ
ก็จะไปดูว่าความเป็นไปได้เท่าไหร่เพราะคำที่บอกว่า
อ่าฮะ
กอชออกมาและคนที่จะมีสิทธิ์มีเท่าไหร่
อืม
ก็คงไปดูโดยภาพรวมนะครับว่าลักษณะจะออกอย่างไรเป็นเลขท้ายหรือจะเป็นเลขยังไงซึ่งต้องไปดูกันต่อเพราะว่าที่สุดเนี่ยเรื่องนี้มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะในการที่จะช่วยคิดด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็จริงๆ แค่สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่ที่เราซื้อกันเนี่ยโอกาสถูกไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
อืม
ก็ถือว่าค่อนข้างต่ำทีเดียว ดังนั้นก็แน่นอนแหละ แต่ก็เป็นความหวังเนาะ เพราะใครหลายคนก็อยากจะเป็นหนึ่งในนั้น
นะแล้วก็สำคัญคือเงินต้นไม่หายแต่เดี๋ยวก็ต้องดูต่อไปเพราะว่าพอมีตุ๊กตาออกมาก็จะช่วยกันคิด
อ่าใช่ อืม
มีความเสี่ยงอะไรไหมอะไรที่เป็นข้อห่วงกังวลไหมมีข้อดีอย่างไรแล้วคงจะตกผลึกมาว่าที่สุดแล้วจะเดินหน้าหรือไม่และสำคัญอีกส่วนหนึ่งคือมิติกฎหมาย
อืม
ทำได้หรือไม่และอย่างไรด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนผลโพลออกแล้วพี่วิทย์
นะครับ นี่เลยนะครับก็จะมีสองแพลตฟอร์มด้วยกันเราไปดูนะครับแพลตฟอร์มแรกเลยนะครับอันนี้เป็นทางด้านของ
ค่ะ
YouTube ก่อนนะครับทั้งหมดคนที่โหวตเข้ามามี
ข้างบนอ่าค่ะ
สองพันหนึ่งร้อย คนต้องเรียกว่าก้ำกึ่งครับถ้าหวยเกษียณเริ่มออกขายคุณผู้ชมจะซื้อหรือไม่ซื้อ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ซื้อห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก้ำกึ่งนะอันนี้ตัดสินใจยากหน่อยนี้กลุ่มตัวอย่าง Sample Size สองพันหนึ่งร้อยคน
เออ ค่ะครึ่งครึ่งเลย
และทางด้านของ
ใช่
Facebook ล่ะครับ
Facebook เองนะคะก็เหมือนกันนะคะบอกว่าไม่ซื้อเนี่ยนะคะมากกว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ซื้อประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ Facebook อาจจะมีคนทำโพลมาไม่เยอะนะคะประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ คนด้วยกันนะคะรวมๆกันแล้วก็ราวๆสัก สองพันสามร้อย คนที่ตอบแบบสอบถามทำโพลมาพูดง่ายๆคือกว่าครึ่ง
อืม
ไม่ซื้อนะคะแต่ก็มีกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่น่าจะซื้อนะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้
อืม
เป็นแค่ส่วนแรกเท่านั้นเองที่มีรายละเอียดออกมาเดี๋ยวคงต้องดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งรวมถึงแนวปฏิบัติแง่กฎหมายหรือแม้แต่วันเวลาที่จะ
อืมอืม
kick off แล้วก็กลุ่มคนที่จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยละค่ะ
นะก็เป็นนวัตกรรมเชิงนโยบายนะ เดี๋ยวก็ดูต่อไปว่ารายละเอียดนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ